สวัสดีครับผม ตอนนี้มาอยู่กับเจ้าโชคดีรอดนะพ่อแม่พี่น้องนะอยู่กับเจ้าโชคดีรอด ไม่รู้เขาเป็นอะไร กินข้าวอยู่ดีๆพ่อแม่พี่น้องไม่อยากเล่นกับเขาแล้วไม่อยากเล่นกับเขาแล้ว เขามายุ่งอยู่เรื่อยไม่รู้มายุ่งอะไรเนี่ยดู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 เขา ดูเขาพ่อแม่พี่น้องนี่โอ้ยเขาอยากเล่นกับพ่อเหลือเกิน พ่อแม่พี่น้องไม่รู้เป็นโรคอะไรของเขา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วดึงนี่คุณพ่อดึงนี่ควง โอ้ยชักมันเขี้ยวคุณพ่อแล้วมันเขี้ยวแล้ว มันเขี้ยวคุณพ่อแล้ว มันเขี้ยวแล้วนะคุณพ่อมันเขี้ยวแล้วนะมันเขี้ยวแล้วนะมันเขี้ยว เอาแล้วมันเขี้ยวแล้วไม่รู้เป็นอะไรเห็นคุณพ่อเมื่อไหร่แล้วมันเขี้ยวทุกทีไม่รู้เป็นโรคอะไร มันเป็นอย่างนี้นะเห็นคุณพ่อแล้วมันเขี้ยว มันเขี้ยวเหลือเกินนะพ่อแม่พี่น้องเขาละเขาละเขาละ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเขาเห็นอะไรเห็นอะไร หนูนี่อยากเล่นกับคุณพ่อคุณพ่อไม่เล่นกับหนูเลยไม่รู้เป็นไรคุณพ่อเนี่ย หนูอยากเล่นกับคุณพ่อนะอยากเล่นอยากแทะอยากโอ้โหหนูน่ะ คุณพ่อ เขารวดเร็วว่องไวพ่อแม่พี่น้องนะเขาว่องไว เอาแล้วเอาแล้วเขาลุยเต็มเหนียวไปเลย โอ้โหเขาละเขาละ เขาเปล่งมาโอ้โหไม่รู้เป็นโรคอะไรของเขานี่เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เขาน่ะเอาแล้วเอาแล้ว ไม่สนใจเลยมันโดดเหยียบเลยแล้วก็โดดเขาพุ่งเลยนะพ่อแม่พี่น้องโอ้โหเขาพุ่งเลยนะ เขาพุ่งเขาจะหยอกเขาจะฟัดเขาจะโอ้โหคุณพ่อนะหนูอยากฟัดคุณพ่อจังเลยนะเอาแล้ว เอาดูเขาดูเขาเอาจริงเลยนะก็ดูเขาดูเขา เอาแล้วอย่ามาดึงอย่ามาดึง โอ้โหดูเขาดูโดดโอ้โหขย่ำเลย ดูเขาดูเขาขย่ำพ่อแม่พี่น้องโอ้โหเขาเอาจริงด้วยเอาจริงด้วย เอาแล้วเอาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาแล้วก็เอาจริงแล้วเพื่อนเข้ามาแล้วเพื่อนเข้ามาแล้วเอาแล้วเขาเล่นแล้ว ดูเขาวิ่งแล้วก็ชูดเลย เอาแล้ววิ่งแล้วโอ้โห เป็นไรถึงแบบนี้เขาอยากหยอกเพื่อนเขา นั่นว้ายเหมือน เขาอยากวิ่งหยอกเพื่อนเขาออกถนนทีนี้เขาพากันออกถนน เขาอยากออกไปพ่อแม่พี่น้องนั่นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เขาอยากออกไปแล้วอยากออกไปแล้ว เขาอยากหยอกแล้วเขาอยากหยอกแล้วเขาอยากหยอกแล้ว เอาละเขาดิ้นอะไรมากมายฮะเขาวิ่งอะไรมากมายฮะ เขาวิ่งอะไรเหลือเกินฮะเนี่ย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ววิ่งอะไรมากมายเนี่ยฮะ ไม่ให้เขาเล่นด้วย เล่นทีไรชวนกันออกถนนอยู่เรื่อย เอาแล้วเอาแล้วจะหาเรื่องเล่นด้วยกันแล้ว เอาแล้วเอาแล้วดูเขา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  ดูเขา ตั้งแต่โตมานี่ไม่รู้เป็นไรเอาแล้ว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 ตั้งแต่โตมานี่นะ เขาหมั่นเขี้ยวคุณพ่อเลยนะหนูอยากเล่นหนูอยากเล่นกับคนอื่นเขานะคุณพ่อนะไม่ปล่อยหนูเลยไม่ปล่อยหนูเลย ปล่อยเขาไปแล้วเขาเล่นออกถนนอยู่เรื่อย นั่นเขาอยากเล่นเขาอยากเล่นฝนจะตกแล้วพ่อแม่พี่น้องให้เขาเล่นไม่ได้ ฝนจะตกแล้ว ฝนจะตกแล้วเขาปล่อยเขาเล่นไม่ได้ แล้วเขาหมั่นไส้เหลือเกิน ไม่รู้เป็นโรคอะไรเขานี่ โอ้ย ใจของเขานี่ โอ้ยเนาะ จะแก้ก็แก้ไม่ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนก็จะมา เขาเล่นเหลือเกิน โชค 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 มา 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 เดี๋ยวแก้ให้ นั่น เอาแล้ว จะแก้ให้แล้วมาเล่นอยู่อย่างนี้ โอ้ย โชคเอ้ย จะแก้ให้ก็มาเล่นอยู่อย่างนี้ ใครจะไปแก้ให้ได้ นั่น มาแก้ให้ก็มาเล่นอยู่อย่างนี้ เอาแล้ว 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 ดู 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 ดูเขา ดูเขา อื้อหือ ชักหมั่นเขี้ยวแล้วเว้ย ชักหมั่นเขี้ยว เอาแล้ว เขาชักหมั่นเขี้ยวแล้ว เอาแล้ว เอานะครับผม ดู ดูเขา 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 โอ้ย วิ่งเหลือเกิน เขาโชว์พาวเขาเหลือเกิน เออ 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 โอ้ยเนาะ โอ้ย วิ่งอะไรมากมายเนาะ ไอ้เจ้าโชคเอ้ย อยู่วิ่งอยู่นี่แหละ วิ่งอยู่นี่แหละ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต๋อย กกอกด้วยนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณครับ กดกระดิ่งนะครับผม กดกระดิ่งให้บ่าวต๋อย กกอกด้วยครับ สวัสดีครับผม